Scape Swanston เป็น Scape ที่สุดท้ายที่เราจะพามาชมกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตึกสูง 44 ชั้น แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกัน 750 ห้อง ตั้งอยู่กลางเมืองเลย จะอยู่ห่างจาก Melbourne Central มาเพียง 2 นาทีเท่านั้น พอเราเข้ามาเราก็จะเห็น reception สีสันสวยงามมาก เจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปดู Facility นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าห้องต่างๆ Games Room Library ห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือ หรือว่าบริเวณ สถานที่เล่นเกม ห้องส่วนรวมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะ ตามความรู้สึกเรารู้สึกว่าจะมีขนาดเล็กกว่า ส่วนกลางของ Scape อื่นๆ แต่อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเนื่องจากตึกเขาเนี่ยจะอยู่กลางเมืองเลย ซึ่งห่างจาก Melbourne Central มาเพียงแค่2 นาทีเท่านั้น พื้นที่มันก็คืออาจจะจำกัด ในส่วนของ Facility แต่ก็สวยงามใหม่เอี่ยม สีสัน สดใส น่าอยู่มากนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่ มี 44 ชั้น ด้วยการเจ้าหน้าที่พาเราไปดูห้องตัวอย่างชั้น 37 อันนี้ให้เราดูจิมก่อน จิมก็มีอุปกรณ์มากมายเพียงพอสำหรับนักศึกษาทุกคน ต่อไปเราก็จะขึ้นไปดูห้องตัวอย่างกัน ห้องนอนเนี่ยพอเข้ามาความรู้สึกแรกรู้สึกว่ากว้างกว่า Scape อันอื่นที่เพิ่งไปดูมา คือขนาดจริงๆสำหรับห้องประเภทเดียวกันน่าจะเหมือนกัน แต่รู้สึกการดีไซน์ของเขาหรือว่าสี จะทำให้รู้สึกว่าดูกว้างขวางกว่า มีตู้เก็บของขนาดใหญ่ สามารถใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะ มีครัวนะคะ มีซิงค์ แล้วก็มี ไมโครเวฟให้ เฟอร์นิเจอร์ก็ใหม่ แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ใต้ทีวีด้วย พี่บีขอสรุป Scape Swanston เหมาะกับใคร 1. เหมาะกับคนที่อยากอยู่กลางเมืองจริงๆ เพราะ location เนี่ยถือว่าใกล้ Melbourne Central ที่สุดเดินไปแค่ 2 นาทีเท่านั้น แล้วก็ สะดวกสบาย ถ้าใครอยากจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ไหน Melbourne Central เป็นศูนย์กลางรถไฟที่มาจากทุกทิศทางเพื่อเข้าเมืองก็จะสะดวกตรงนี้ เด็กอายุต่ำกว่า 18 เนี่ยสามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะเป็น approved accommodation ของเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ทั้งของมหาวิทยาลัย Monash University แล้วก็ University of Melbourne โดยเฉพาะนะคะ ถ้าใครอยู่ที่ Monash เนี่ยอยู่ที่นี่น่าจะสะดวกที่สุด เหตุผลเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นเพียง1ใน2 Scape เท่านั้นที่มีฟรี Shuttle Bus บริการให้กับนักเรียนเดินทางจากที่นี่ไปที่แคมปัส Caulfield กับ Clayton ซึ่งจะมีตารางเดินทางทุกวันให้นักเรียนสามารถใช้บริการได้